อุณหภูมิในพื้นที่ช่วงนี้ที่สูงกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียส ทุกๆวันค่ะ นายอนันต์ยานแขกเป็นผู้ดูแลลิงวัดเขาหน่อ ตำบลบ้านแดน อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ ต้องคอยเปิดก๊อก เติมน้ำตามบ่อซีเมนต์จุดต่างๆ บริเวณวัด เพื่อให้ฝูงลิงเหล่านี้ได้กินแล้วก็เล่นน้ำคลายร้อน เพราะว่าตอนนี้แหล่งน้ำตามธรรมชาติแห้งขอดหมด คนก็ต้องช่วยลิงที่หนีร้อนมาพึ่งเย็น
ช่วงอากาศร้อนๆอย่างนี้ก็ลิงก็จะมาอยู่ตามวงบ่ออย่างเงี้ยที่ที่เปิดน้ำให้ ก็มีหลายที่หลายจุดที่ทางวัดเขาจัดไว้ให้ ถ้าใกล้แม่ค้าคนไหนเขาก็เปิดให้ พอพอมันเต็มพอมันพอกินแล้วก็ปิด กินมั่งเล่นมั่งถ้ายุบลงไปก็ไปเติมอย่างผมเติมเนี่ยให้ให้ล้นอย่างเงี้ยให้น้ำเก่ามันออกบ้าง
ไม่ต่างกับที่วัดเกรียงไกรกลาง อำเภอเมืองนครสวรรค์นะคะ ฝูงลิงน่าจะทนอากาศร้อนไม่ไหวค่ะ ก็เลยกระโดดลงไปเล่นน้ำในสระของวัด พ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่บอกว่าทั้งในช่วงเช้าและช่วงเย็น ฝูงลิงที่อาศัยในป่าก็จะพากันเข้ามาอยู่ในเขตวัด เพราะว่ามีน้ำและอาหารให้กิน ช่วงไหนที่แดดแรงอบอ้าว ก็มักจะพากันมาหลบตามร่มไม้ บางก็เล่นซนด้วยการพากันมาโดดน้ำนี่แหละค่ะ
มันก็จะอยู่ในป่า อยู่ในป่า แล้วเวลาเนี่ยมันก็จะมาเล่นน้ำ มาเล่นน้ำแล้วก็ถ้าเกิดคนมาเขาก็จะออกมาเป็นฝูงของเขาอะจ้ะ แล้วก็มันส่วนมากกลางวันอย่างเงี้ยเขาจะไม่ค่อยออก เขาจะออกมาตอนเย็นกับเช้า ออกมาเพราะว่ามันร้อนเขาจะต้องอยู่ตามร่มไม้จ้ะ
นครสวรรค์หลายจุดเลยนะคะ มีลิงไม่ใช่น้อยๆค่ะ อย่างฝูงลิงที่วัดเขาหนอ ชาวบ้านบอกว่ามีประมาณ สองพัน ตัว ส่วนที่วัดเกรียงไกรกลางมีมากกว่าพันตัว ยิ่งปีนี้อากาศร้อนจัดก็ยิ่งเห็นชัดนะคะ ว่ามีลิงเข้ามาอยู่ในวัดเพิ่มขึ้น คาดว่าเกี่ยวข้องกับภัยแล้ง อากาศร้อน และขาดแคลนแหล่งอาหารตามธรรมชาติ พอลิงมันรู้ค่ะว่ามาอยู่วัด แล้วก็มีชาวบ้านเอาอาหารมาให้ ก็เลยพากันเข้าวัดเป็นประจำแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่มีปัญหาเรื่องลิงเข้าไปขโมยอาหารตามบ้าน แต่ชาวบ้านก็เริ่มกังวลค่ะ ว่าถ้าภัยแล้งรุนแรงและยาวนาน ลิงก็อาจไปหาอาหารตามบ้านเรือนประชาชนได้ค่ะ